ถ้าเป็นเสียงพิณเสียงแคนเฉยๆนำมาประกอบในคลิปของเราจะติดลิขสิทธิ์ไหมครับ กรณีนี้นะครับถ้าเผื่อว่าเสียงพิณเสียงแคนเนี่ยเราเล่นกันเองแล้วก็เพลงที่เอามาเล่นเนี่ยเป็นเพลงที่เราแต่งกันเองอันนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนไม่ติดลิขสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กรณีที่เรา ใช้เพลงของคนอื่นนะฮะที่มีลิขสิทธิ์แล้วก็เอามาเป่าเป็นเสียงพิณเสียงแคนหรืออาจจะมีเสียงร้องด้วยเนี่ย อันนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะโดนลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่ากรณีนี้ถ้าเผื่อว่าคลิปเรายังไม่เปิดสร้างรายได้จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ในอนาคตถ้าคลิปเราเปิดสร้างรายได้แล้วกรณีนี้นะครับเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยอาจจะแจ้งมาได้ว่าเราใช้เพลงของเขาอยู่แต่คงจะไม่ถึงกับให้เราลบคลิปนะครับเขาอาจจะบอกเราว่า คลิปคุณมีรายได้แล้วเขาจะแบ่งสัดส่วนรายได้ไปครึ่งนึงนะเออในเมื่อเราใช้เพลงของเขาเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะครับที่เขามีสิทธิ์ที่จะมาเอารายได้จากเราไปครึ่งนึงบางคนอาจจะคิดว่าโหเราทำคลิปเหนื่อยเนี่ยแต่โดนแบ่งรายได้นะฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จริงๆเขามีสิทธิ์นะครับก็คิดในแง่ดีว่าก็ดีกว่าอ่า YouTube เขาสั่งให้เราลบคลิปแล้วก็ดีกว่าที่เจ้าของลิขสิทธิ์เขา เอารายได้ของเราไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะเขาก็อาจจะถือว่าเราเล่นเพลงของเขาอาจจะช่วยโปรโมทเพลงเขาด้วยถือว่าวินวินนะครับกรณีนี้เนาะก็ถ้าให้ดีนะครับถ้าอยากจะมีเสียงพิณเสียงแคน ก็อาจจะเป็นเพลงที่เราแต่งเองอ่าอันนั้นก็จะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ